สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบเจ็ด นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบเอ็ด กันนะครับเรามาสรุปผลในวัน พุธกันก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ ผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็หนึ่งสูตรฟันไปที่ศูนย์แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามผล สี่ สาม ห้า แปด สี่ นะครับ ในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ห้าหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็แปดหลักสิบล่างนะครับ มาสองตัวนะครับ มาเด้งบนล่างสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่แปดและก็เก้าสูตรฟันไปที่แปด ผล สี่ สาม ห้า แปด สี่ นะครับก็เข้ามาที่แปดหลักสิบล่างนะครับมาตัวนี้ตัวฟันนะครับแล้วก็ตัวชนกับเด่นสามตัวนะครับ ก็ถึงแม้ว่าแนวทางของลาวพัฒนานะครับของวันของวันพุธที่เก้านะครับมาแค่สายวิ่งสายรูดนะครับของสูตรใหม่นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของเรายังเดินต่อนะครับในส่วนของสูตรหลักนะครับ ก็พลาดไปสำหรับเด่นสองตัวนะครับมาแค่เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ มาห้าแล้วก็แปดบนล่างนะครับก็ ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าเด่นสองตัวจะพลาดไปนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็ยัง มีติดมาไม่หนึ่งก็สองตัวเช่นเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ ใน งวดวันที่สิบเอ็ดนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าแนวทางเราจะเดินต่อเป็นงวดที่ สิบสี่ ติดต่อกันหรือเปล่านะครับก็ล่าสุดในส่วนของ ผลของวันพุธนะครับก็เดินเป็นสิบสามงวดติดนะครับก็ย้ำนะครับว่านับทั้งสองสูตรนะครับ ก็ถือว่าแนวทางเรายังเดินต่อนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่าการนำไปใช้นะครับให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูดสิบเก้าประตูนะครับ เน้นวิ่งรูดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเจาะสองตัวสามตัวนะครับตามที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ให้นะครับก็ย้ำเสมอเช่นเดิมว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยแล้วกันนะครับนำไปใช้อย่างมีสตินะครับดูเป็นแนวทางนะครับควบคู่กับ แนวทางของเพื่อนๆสมาชิกที่ ชอบกันอยู่แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่เด่นสองตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่สี่และก็ห้านะครับสูตรฟันไปที่ สี่ นะครับ สำหรับแนวทางวันที่สิบเอ็ดนะครับตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับและก็ เลขพี่น้องนะครับ มีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับสำหรับ เลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะครับตามสูตรคำนวณ ยังให้ระวังกันไว้เช่นเดิมนะครับ ชุดคู่สี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็ สี่แปด นะครับชุดคู่ห้านะครับก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด ชุดสามตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ สอง สี่แปด สาม สี่แปด และก็ หก สี่เจ็ด เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ แปด หนึ่ง และก็สี่นะครับ สำหรับชุดสองตัวสี่ชุดหลักนะครับสูตรฟันไปที่ สี่เจ็ด และก็ สี่แปด ชุดคู่ห้านะครับก็จะเป็น ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับสี่ชุดหลักนะครับก็จะมี สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับ ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวสูตรฟันไปที่ สาม สี่แปด สำหรับเด่นสองตัวนะครับ สี่และก็ห้านะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่สี่นะครับ ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูดสี่ตามตัวเน้นตัวฟันตัวชนได้เลยนะครับ และก็รองไปที่ห้านะครับย้ำเสมอว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับแต่ในส่วนของสี่นะครับ ก็มาชนกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับและก็ในสูตรย่อยนะครับ ชนกัน หลายสูตรนะครับชนมากกว่าห้านะครับประมาณ สามสี่ สูตรนะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูดสี่ไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่ห้านะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขบ้านเลขหามเลขพี่น้องนะครับก็ตามสูตรคำนวณยังให้ระวังกันไว้เช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวผมให้เน้นไปที่คู่สี่เจ็ดนะครับแล้วก็สี่แปด ให้เน้นคู่ที่มีสี่ไว้ก่อนนะครับ สี่เจ็ด สี่แปด นะครับแล้วก็รองไปที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับก็ย้ำเสมอเช่นเดิมนะครับว่า สี่ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้ง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับนำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น สี่เจ็ด แล้วก็ สี่แปด นะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่ สี่แปด เพราะว่าชุดนี้นะครับทั้งสี่และก็แปดนะครับอย่างที่บอกว่าสี่ตัวเด่นนะครับชนกับเด่นสามตัวนะครับแล้วก็ในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็คู่แปดนะครับทางเพื่อนสังเกตก็จะมาชนกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับตัวจับคู่นะครับตัวเด่นแปดนะครับ และก็ในสูตรย่อยนะครับ ชนกันประมาณห้าสูตรนะครับเพราะฉะนั้น คู่สี่แปดนะครับก็มีโอกาสที่จะมาเป็น คู่สองตัวมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นว่าคู่ สี่แปด นะครับเพิ่งออกไปในงวดล่าสุดนะครับเพราะว่า สี่แปดแปดสี่ นะครับงวดล่าสุดจะมาที่ แปดสี่ ล่างนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ มองดูตัวรองนะครับ สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด ไว้แทนนะครับแต่ตามสูตรนะครับ วิเคราะห์นะครับที่สูตรที่ผมมีนะครับชี้ไปที่คู่ สี่แปด นะครับ ตัวเดิมที่เพิ่งออกผลไปนะครับก็วิเคราะห์ตามสูตรที่มีนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ ไม่ชอบก็มองผ่านแล้วกันสำหรับ ชุดเม็ดเดียวนะครับ ก็ย้ำเสมอเช่นเดิมนะครับสี่ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นคู่ สี่แปด นะครับชุดเม็ดเดียวแล้วก็รองไปที่ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ตามลำดับนะครับ สำหรับคู่สองตัวนะครับนอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับ จริงๆทั้งหกชุดนะครับทั้งหกชุดรองนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวจับคู่ศูนย์และก็หนึ่งนะครับจะไปชนกับเลขกำลังวันของวันศุกร์นะครับ เลขกำลังวันของวันศุกร์ก็จะมีศูนย์และก็หนึ่งและก็ห้านะครับ ก็ในส่วนของห้าเด่นสองตัวนะครับตัวรองนะครับก็มีโอกาสมาเช่นเดียวกันนะครับห้าก็ไปชนกับเลขกำลังวันของวันศุกร์นะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวรองก็มีโอกาสที่จะมา ทั้ง สี่และก็ห้านะครับสำหรับเด่นสองตัวของสูตรหลักนะครับ ก็นอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใด ไม่ชอบในส่วนของสี่ชุดหลักนะครับก็ให้ระวัง สี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์ด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับถ้าในกรณีที่สี่ชุดหลักไม่มานะครับชุดนี้ก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันสำหรับ สี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ สี่หนึ่ง สี่หก ห้าหนึ่ง ห้าหก ชุดรองนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวเด่นนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับย้ำเสมอว่าสิบชุดหลักนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง สิบชุดเช่นเดิมนะครับ ก็คัดมาในจากหลายๆสูตรนะครับทั้งก็จะเหลือแค่สิบชุดนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ จะเน้นนะครับก็เน้นตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้ได้เลยนะครับ เรามาดูชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวนะครับผมให้เน้นไปที่สาม สี่ แปดนะครับ ให้เน้นชุดนี้ไปก่อนนะครับทั้งสามทั้งสี่แล้วก็แปดนะครับในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับ สำหรับชุดรองนะครับผมให้รองไปที่สอง สี่ แปดนะครับ และก็รองไปที่หก สี่ เจ็ดตามลำดับเช่นเดิมสำหรับชุดสามตัวนะครับย้ำเสมอนะครับว่าชุดสามตัวให้นำไปใช้ทั้งสามชุดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเน้นสาม สี่ แปด สอง สี่ แปดและก็หก สี่ เจ็ดตามลำดับนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆท่านใดไม่ชอบตัวเด่นสี่นะครับก็นำห้านะครับตัวรองนะครับ มาเปลี่ยนนะครับจากสี่เป็นห้านะครับก็จะได้สอง ห้า แปด สาม ห้า แปดและก็หก ห้า เจ็ดตาม คู่ชุดสามตัวนะครับก็จะได้ชุดสามตัวตามที่เพื่อนๆชอบตัวเด่นห้านะครับชอบตัวไหนก็ สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับตัวเด่นสองตัวนะครับแต่ตามสูตร แล้วก็ในหลายๆสูตรนะครับก็จะชี้ไปที่สี่นะครับแล้วก็สี่มาชนกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่สี่ตามสูตรฟันนะครับและก็รองไปที่แปด ส่วนตัวผมจะชอบ สี่และก็แปดนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับยังไงก็ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับย้ำเสมอทุกคลิปนะครับแล้วก็ทุกๆแนวทางนะครับว่าให้เพื่อนๆมีติดไว้ไม่หนึ่งก็สองตัวนะครับถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอนะครับ จะทราบดีว่าเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับค่อนข้างที่จะพลาดยากอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ตัวชนกับเด่นสองตัวจะมาคือสี่นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวรองแปดนะครับก็จะอยู่เป็นคู่สี่ แปดนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวได้นะครับ ก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักนะครับจะกลับมาเดินต่อแล้วกันสำหรับเด่นสองตัวนะครับในส่วนของเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวก็ขอให้เดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่เก้าและก็สามนะครับสูตรฟันไปที่เก้า คู่สามตัวสองตัวนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับสูตรหลักสี่กับห้าสูตรใหม่เก้ากับสามนะครับ มาจับเป็นคู่วินสามตัวสองตัวเช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับก็จะได้สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า สาม สี่ เก้า สามและก็ห้า เก้า สามนะครับ คู่สองตัวจะได้สี่ เก้า ห้า เก้า สี่ สามและก็ห้า สามนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่ สี่ ห้า เก้า สี่ เก้า และก็ห้า เก้านะครับ ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมสำหรับชุดคู่จับวินนะครับ สี่ ห้า เก้า สี่ เก้า และก็สี่ ห้า เก้านะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับเก้าและก็สามนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่เก้าตาม สูตรฟันนะครับเพราะว่าเก้านะครับในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็ น่าจะมีโอกาสนะครับในหลายๆสูตรก็ชี้ไปที่เก้านะครับ มากกว่าสามประมาณ สี่ถึงห้า สูตรนะครับเพราะฉะนั้นเก้า ตัวเน้นตัวฟันนะครับมีโอกาสที่จะมามากกว่าสามนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับตัวรองนะครับ ถึงแม้จะชนในสูตรย่อย น้อยกว่าเก้านะครับก็ยังมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับย้ำเสมอนะครับว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับ ก็สายวิ่งสายรูดนะครับเน้นไปที่เก้ารองไปที่สามนะครับสำหรับชุดสามตัวสองตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับสี่ ห้า เก้า สี่ เก้า และก็ห้า เก้านะครับ ก็หวังว่าแนวทางทั้ง ลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับ จะเดินต่อนะครับเป็นงวดที่ สิบสี่ ติดต่อกันนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะงงว่าเราควรจะเน้นสูตรไหนนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับว่าให้ดูที่สูตรหลักไว้ก่อนนะครับ สูตรใหม่ดูควบคู่กับ กับสูตรหลักนะครับ ในส่วนของสูตรใหม่ผมก็จะชอบไปที่ตัวเด่นเก้านะครับ ก็จะชอบไปที่คู่ สี่เก้าห้าเก้า นะครับ ตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ คู่ สาม ตัวก็ สี่ห้าเก้า นะครับ ก็ชอบตัวไหนก็นำไปพิจารณานะครับ ในส่วนของสูตรหลักนะครับ จะชอบไปที่ สี่เจ็ด สี่แปด นะครับ แล้วก็ชอบไปที่ สี่แปด นะครับ อาจจะ ตัว เดิมนะครับที่เพิ่งออกไปล่าสุดนะครับ แต่ในหลายๆสูตรก็ชี้ไปที่ตัวเดิมนะครับ ชี้ไปที่ สี่แปด นะครับ ก็ ตัวรองนะครับก็ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทั้ง ลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ ก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อเป็นงวดที่ สิบสี่ ติดต่อกันนะครับ ย้ำเสมอนะครับว่าการนำไปใช้ให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูด สิบเก้า ประตูก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะ สอง ตัว สาม ตัวตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมอาจจะมาลงแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ในส่วนในกลุ่มนะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงก็ ก็เข้ามาติดตามกันนะครับ ในส่วนของทาง แนวทางนะครับของทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ เพราะตอนนี้น่าจะเหลืออีกเล็กน้อยนะครับ ขอ คัดอีก นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงผมลงให้นะครับ ถ้าไม่ติดอะไรน่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ก็ยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันสำหรับสมาชิกใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปของทางช่องเรา ลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ